พวกเราจะพาไปทำกิจกรรมสืบเสาะอิสระ สังเกตรูปร่างของใบไม้ ในสวน สมุนไพรโรงเรียนวัดหนองโพงไปกันค่ะ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นตำลึง โห อยากมากเลย และอันนี้คืออะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันไปเด็กให้ครูดูกันไหมเอาสิต้นพริกบ้านเราอ่ะ ก็ปลูกเหมือนกันนะ บ้านเราก็ปลูกเหมือนกันแต่ตอนนี้มันเหี่ยวแล้ว บ้านเราก็ปลูกแต่ว่ามัน เหี่ยวไปหมดแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ ดอกสีม่วงม่วงดอกอัญชัน นี่ เก็บไปให้ครูดูกัน มันต้องเก็บอันนี้ไปแล้วก็ต้องเก็บใบนี้ด้วย เราเอาไปวาดรูปกันเถอะ โอเค นี่เป็นต้นอะไรอ่ะ ต้น สะเดาไง อ๋อ มาเก็บไปวาดรูป โอ้ ต้นใบเต
เลย
ย บ้านใครปลูกหรอ
ยาย
บ้านเราปลูกบ้านเราไม่ได้ปลูกหรอก
บ้าน บ้าน
นี่ไงต้นมะเขือ เธอปลูกไหมล่ะ บ้านเราปลูกเยอะเลย
บ้านเราไม่ได้ปลูก
บ้านเราปลูกเหมือนกัน อะ เราจะพาไปสำรวจบริเวณหน้าโรงเรียนกันค่ะ ไปกัน ที่เขาเอามาดัดแน่เลยทำให้มันสวยๆเดี๋ยวเราเอาเด็กไปสักสองสามอันไปวาดรูปเถอะโอ้มันเป็นกลมๆเล็กๆด้วยนะ ใช่ปะ อะไรอ่ะ ไม่เหมือนที่เราเก็บมาเลย ใช่ เก็บไปวาดรูปทั้งสองสามอันเลย
ดีกว่า
ต้นอะไรแบบใจมันแปลกจังเก็บไปแค่อันเดียวไปวาดรูปกัน ก็อันไปมัน แล้วพวกเราไปเก็บใบกล้วยกัน นี่ไงใบใหญ่มากเลย มันไม่เหมือนที่เราเก็บมาเลย
ใช่
เราเก็บไปวาดรูปกัน เราเก็บไปวาดรูปกัน ต้นนี่ไงต้นหมากยาวและมีสองคู่ด้วย เราเก็บไปวาดรูปกัน เราวาดใบตำลึง เราก็วาดเหมือนกัน เราวาดใบเตย แล้วเธอดูสิมีทั้งใบยาวและใบหยัก และใบกลม
แล้วก็ใบรี
มีหลายชนิดเลย แต่มันก็ มีชื่อของมันนะ
ใช่สิ มีหลาย
ชื่อด้วย
มีทั้งพุทราใบบัว
และ ใบมะขาม
ใบขี้เหล็ก แล้วก็ใบตำลึง ใบสะเดา
หรือ
ใบเตย ใบกล้วย มีทั้งยาวกับไม่ยาว
และกลมด้วย
ลักษณะหยักด้วย ใช่ มีทั้งหยัก มีทั้ง แบบไม่หยัก แต่ว่าก็บางอันก็ยาวนะสำรวจมา สี่แบบ หนึ่ง ลักษณะใบกลม พุทราใบบัว สอง มีลักษณะใบลี ใบมะขาม ใบขี้เหล็ก ลักษณะที่สามใบ หยัก หนึ่งใบตำลึง สองใบสะเดา สี่ใบ ยาว หนึ่งใบ เตย สองใบกล้วย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงภัทรวรรณ วงศ์เหล็ก ชื่อเล่นชื่อเปียโนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หลังจากที่พวกเราได้ไปทำกิจกรรมสืบเสาะอิสระ ได้ ไปสำรวจใบไม้รอบๆโรงเรียนวัดหนองโพง มี ใบไม้ หนึ่ง โกสน สอง ใบ ตำลึง สามใบสะเดา สี่ ใบเตย ได้เก็บใบไม้ มา วาดรูปสรุปผลรูปร่างของใบไม้ ขอบคุณค่ะ ใบพุทราใบบัว สองใบลีเช่น ใบมะขาม ใบขี้เหล็ก สามใบหยัก เช่นใบตำลึงใบสะเดา สี่ใบยาวเช่นใบเตยใบกล้วย ขอบคุณค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนุกร ลีสมศรีชื่อเล่นชื่อสุกัสค่ะ วันนี้จะมาสรุปผลว่าใบไม้มีอยู่สี่แบบ หนึ่งใบตูม สองใบรี สามใบหยัก สี่ใบยาวขอบคุณค่ะ
อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย